สวัสดีค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่คำชะโนดนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้า พาญาติพี่น้องมาไหว้ปู่ศรีโทกับพระยาศรีปทุมมานะคะ ตอนนี้เฮากำลังจะเข้าไปเอาบัตรคิวจ้ะ แต่มื้อนี้เป็นวันเสาร์มามื้อเสาร์วันเสาร์คนเยอะมากค่ะ ไปค่ะ
นะครับ
เรากำลังจะเข้าไปในวังนาคินคำชะโนดนะคะ ไปขอพร ปู่ย่า วันนี้มาทางครอบครัวเลยค่ะ ไปไปลูกไป อะไร อะไรมือ
เอาเดินตรงมาได้เลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เด้อ
บางยาเขาว่าอย่าง
เราเดินทางมาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่มาเป็นคณะนะครับเราจะใช้ ดอกไม้พวงมาลัยพานบายศรีเข้าไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่าของเรา
ไปจับมือ daddy นะลูกไปจับมือ daddy ไป
ในวังนาคินนะจะโนดจงปกป้องคุ้มครอง
บอกน้องไผ่ไปใส่สิน
ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเรา
<laughs>
ที่ท่านมาขอพร
เราจะมาถ่ายรูปรวม
และองค์บริวารของเรานะครับก็ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ครอบครัวนะคะ
ปรารถนาสิ่งใดภายใน รอบกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นจุด ศาลพ่อปู่ศาลแม่ย่านะครับที่เราจะเข้าไปกราบไหว้ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยพานบายศรีทุกอย่างนะครับที่เราจะเข้าไปขอพร
บัตรคิว
ก็จะเป็นจุดที่
ทีมงานกำลัง เดินเข้าไปในคำชะโนดนะคะ ไปไหว้ปู่ย่า ปู่ย่า ไปไหว้ปู่ย่า ไป
Mit Pepe laufen? Ja, also dann komm.
<laughs> เออไปไปแล้วพี่ Nadia ไหมพี่
Pepe, ja.
Nadia แล้ว
Pepe kann eben noch nicht laufen, nein. Pepe kann noch nicht laufen.
<laughs>
Nein, nein.
Ui, dann glaub Nadia aber. Hä? Nicht beißen. Nur Münchigen.
โอ้ยจับแขนกันเป็นตะแพง
Ui.
อุ้ยอุ้ยคมคมลูกคม
Jetzt noch ein Bau drunter.
คมอารุณไปขูดข้องแล้วอารุณน่ะ มา
แมนอยู่เสือน่ะ ลวกกระโมดวินเตอร์ไซจ้ะ
Ja.
<laughs>
เก็บตีนมั้
Ja, jetzt noch drunter.
Jetzt hat er heiß.
แมมแมมแมม
Ja, feine. Komm zu. Zwei Jahre.
ผู้บริพวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่แล้วครับเด้อ เราจะได้อธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวัฒนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อ เราจะได้อธิษฐานขอ ครับก่อนเราจะขอท่านปัจจัยใส่ใบสี ปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาปูบุรีพวงมาลัยมาปัจจัยก็
มาไม่คุณเอาไปเท่าก็ได้ แต่ดีมีใบร้อยบ่
บรรยากาศคำชะโนดด้วยค่ะ
แล้วแต่สิใส่ใส่ยี่สิบสามสิบก็ได้ใส่น้อยก็ได้
เต็มไปด้วยความร่มเย็นนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ผู้คนจะเยอะหน่อยนะคะ
โอ้ยลมแดด
นาเดียจับมือได้ดีไหมนะคะ ไปลูก ตอนนี้กำลัง
ได้เห็นไหมล่ะลูกกระรอกอ่ะ
ไปที่ต้นมะเดื่อใหญ่นะคะ
ต่อไปนะครับนั่งในจุดไปที่แล้วมาไปสีกระสุนกับเราแล้ว หันหน้าไป
ตกใจว่ามันหยัง
ตกแล้วลูกเด้อ หืม มีอีกาด้วยเหรอ
ดูน้องดีๆแล้วลูกน้องตกลงหันนะ
มีอีกาด้วยเหรอ กากา กากา
สวัสดี
<laughs>
รอที่
เฮ้ยใครอ่ะ <laughs> ไป เราเดินตาม เสี่ยใหญ่นะคะ
ไปเอาน้ำมา เจ้าพ่อลูบขาให้แม่แม่นัด เอาน้ำเจ้าพ่อให้นัดเป็นผู้ลูบ
สิบนะคะ นาเดียคะ นาเดียทำได้เหรอลูก ไหนคะ โอ้เหรียญสิบมันง่ายไง โอ้โห
ได้อยู่บ่เฟ้ง เอ้า
ได้หมดละ <laughs> จะเป็นต้องเอาเหรียญสิบนี่ไม่เหรียญห้าก็ตั้งได้อยู่นะ ตั้งไม่ได้มันใหญ่ เสียงที่ตั้งง่าย
เห็นเฟ้งแต่ตั้งบ่ได้ จะฝากให้
ปล่อยลงหันเอาบางทีปล่อยป่าแบบทันสมัยมากนะคะ ดูพ่อนัทจะสาธิตนะคะเรามาปล่อยปลากันนะคะ
มันยังทุกกบ มันยังทุกกบ
เออเออรถก็มา นัดจะมักค่ะ นัดโอตมักค่ะ นัดมักเมา นัดไซแกวี
เอาเลย Lutschen.
เออ เอาหอยไม่ไปทำไงล่ะป้า โอ้แหงสีบ่ยกขึ้นบ่ โอ้ยคือไปแบบรุนแรงเหรอ
อารุณปล่อยกบลูก
<laughs> โซ อ้าว ไปแซมมี่มิกกี้ ปล่อยสมัยไหม การ ปล่อยปลาแบบใหม่ เบิ่งการปล่อยปลาแบบใหม่
ไม่รู้ไปนั่งจับไปไม่พอ
ยกขึ้นมานี่มิกกี้
ตัวเอาเพชรเอาไปเพชรข้าวพอนเทพน่ะชิ้นดีไปมันมีจะเอารุ่นทาไป
ฮะ
จับมือกันลูก
อะไรอ่ะ ปลาไหลเหรอ เขาออกบ่ได้
ไม่อยากไปเลยเว้ย
ไม่อยากไปหรือออกไหมเขาหารูเขาชอบอยู่รู อ๋ออันนี้ก็ได้
ไปเลย
เอา ลูกกูคือฉลาด
ยกดำเลย
โอ้คนนั้นปลาหลายหลาย
ปล่อย
โอ้ยหมดปลานี่แม่ปลายังน่ะ ปลาหรือขอนไม้ปลาบ่ไปตัวบักใหญ่นึง
มีเต่าด้วยนี่ โอ้โหตัวใหญ่เลย
เออตัวบักใหญ่นึงพุ่นน่ะปลา ปลาแดงปลาดุกบ่
ปลาดุกปลาดุก
พุ่นน่ะกบกับมาเลยเขา
ไอ้ตัวนี้น่าได้ที่แล้วไม่ไปไหนเลย
<laughs>